สวัสดีค่ะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กะมาเว้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่อ่าป๋อมแป๋มนะคะพี่น้อง มีโอกาสวางอ่าวันที่เจ้าภาพใหญ่เจสปอร์ตเฮาเนาะพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องคะไปงานของพ่อกานต์ชัยแล้วทีนี้ ไปงานก็เลยมีโอกาสไปเว้านำพ่อ ไปเว้ากันสองคนพ่อลูกในในคลิปพี่น้องอาจสิเห็นเนาะค่ะพี่น้องคะอีพ่อก็ว่าเฮามาจัดงานนี่ นี่เฮาเฮาบ่ว่างช่วงนี้เฮามาจัดงานบัดนี้ปัญหาคนปัญหาดราม่าไปลงอุ๋งอิ๋งสิไปลงหยังเฮามาจัดงานเลาว่า พี่น้อง งานหมอลำนี่เราสิจัดได้นี่มันก็บ่แม่นง่ายง่ายเนาะ มันก็ต้องยากบ่ว่าสิเป็นเคลียร์หรือว่าการแบบจัดแจงนู่นนี่นั่นให้มันลงตัวผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายตำรวจฝ่ายอิหยังมันก็ต้องใช้เวลา ต้องเป็นเจ้าตัวไปดูเองค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวขยับไฟแป๊บหนึ่งเป็นเจ้าตัวไปเบิ่งเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีพ่อเลาก็ยากเพิ่นก็ยากมาช่วงระยะหนึ่งแล้วทีนี้ซุมดราม่าซุมจอบแต่สิว่าให้ก็พู้นแหล้วไปเม้นพ่อกานต์ชัยไม่รักแล้วพ่อกานต์ชัยทิ้งแล้วเพิ่นว่า ไปดราม่าน้อง แต่ด้วยความเป็นอุ๋งอิ๋งก็บ่สะทกสะท้าน <laughs> ก็ตอบไปด้วยเหตุผลที่น้องก็รู้รับรู้ว่าพ่อไปเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี บางคนก็หวั่นไหวไปนำพี่น้องอย่าไปหวั่นไหวไปนำซุมปั่นเด้อ คนปั่นนี่ก็ปั่นดีดีหาแต่ช่องว่าง บางครั้งคนปั่นก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ใครเลยบ่แม่น เอฟ ซี ผู้ใดเลย แต่ว่ามักมักสร้างดราม่ามักสร้างความแตกแยก เห็นคนผิดกันแล้วมีความสุข เห็นคนทุกข์แล้วมีความสุขจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ป๋อมแป๋มก็เลยเก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
บ่เบิดบ่
<laughs> เป็นแผนปะเนี่ยเป็นแผนปะเนี่ย
มันเบิดหลายขวดแล้วอะนะ
เออ คือสงอีเบิดแนวกินหลายแน่ <laughs> ที่ทอดหลายมือ
หอม
ยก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 ที่ไหน
ใส่
ยกกระเป๋า
บ่มันบ่ทันหอดหมื่น
เออ
บ่ทันหอดหมื่นไกลแล้วไกลแล้วเดี๋ยวไปมันเละ
หา เอฟ ซี ก่อน
เออใช้ เอฟ ซี
อยู่นี่ก็มีแต่ เอฟ ซี ด้วยนี่แม่
เออไม่ใช่เอฟ ซี ได้นี่
อันนี้แห่งกินฮอดหลายด้วยเนี่ยที่
เออ
<laughs> ไปหลายมือ
เอฟ ซี มือ
เออ
ที่แรกว่าสิมาวันที่เจ็ดที่แปด
เออที่อยากคนว่าว่าสิบแปด
เรื่องผู้ขับรถพี่สาวขับรถซอยก็เลยใจมากวันนี้กำลังนอนชั่วโมงเดียวนี่
เอามาตีห้าครึ่ง
ตื่นบอก
อืม
ยางมาเฮือนตีห้าครึ่ง
แม่น คือถอดลูกอิงเลยก็เลยมาก่อน
กุญแจรถอยู่กับบีบ่กุญแจรถอยู่นั่นบ่ล็อก
โอ้ยวันนี้สปปได้นี่
ไปยัง
วัดจันทร์ด้วยนี่
โอ้ได้ตัวใดได้ตัวใด
ฮะ
ได้ตัวใด
เอาเหล็กไทยไปซื้อเลย ง่ายๆ
บ่
มันออกตลอด
หลอกเล่นปะ
หลอกเลย
โอ้ยมาหาบอกกันเนาะทราบบ่ถือจักเที่ยผู้ใดก็ได้
ไม่หน่อยดิ
ง่ายบ่ได้มา
เอาสิเอารถไปขูดนะฮะ
ตั้งแต่ไปถ่ายหนังพุ่นน่ะหมุนป้าไปหมุนป้า
หมุนแป๊บ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปที่พี่น้องได้รับชมไปว่าหันก็มาจากช่องพ่อนนท์นะคะเสียนนท์เสียนนท์เสียนนท์มานะเสียนนท์ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะเป็นคลิปอีพ่อเพิ่นมาถ่าลูกสาวเพิ่นมาพ้อกันกับลูกสาวเนาะพ้อกันกับน้องอุ๋งอิ๋งปกติอุ๋งอิ๋งกับพ่อกานต์ชัยนี่ตั้งแต่เริ่มแรกป๋อมแป๋มก็ย้อนเบิ่งคลิปก็ไม่เคยห่างกันเลยนะคะพี่น้องพ่อก็เอาน้องขึ้นรถไปนำไปทะเลเทื่อแรกไปนู่นไปนี่อีพ่อก็ไปนำด้วยความเอ็นดูด้วยความที่เป็นอุ๋งอิ๋งก็แบบว่าเป็นตาหลิโตนตอนนั้นในมุมมองของอีพ่อคือนางใสซื่อเลาบอกกับพ่อเจ้าคือได้เอาเอาอุ๋งอิ๋งไปนำตอนนั้นนางซื่อแหมฉันมักแบบว่านางซื่อดีแบบซื่อแบบซื่อแบบเป็นเด็กน้อยไทบ้านในความหมายของเพิ่นคือในตอนที่เอาลูกสาวไปนำไปพ้อน้ำทะเลก็ไปซิมน้ำทะเลจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เคยห่างกันเลยนะคะจนมาช่วงนี้ล่ะจัดงานอีพ่อก็เริ่มยากเทิงหนึ่งหลังหลังมาพ่อกานต์ชัยไม่มีคนขับรถให้พ่อกานต์ชัยบ่มีคนขับรถให้แต่ก่อนก็สิเป็นพ่อสนแล้วพ่อสนก็ไปขับอ่ารถอยู่กรุงเทพไปทำมาหากินในช่องทางของเพิ่นพ่อก็ไม่ได้มีคนขับรถใหม่นะคะหลังจากพ่อเลินก็เป็นพ่อสนแล้วก็ป๊าปายบัดนี้ก็ให้น้องตันไปขับรถช่วยแล้วเดี๋ยวนี้อีพ่อก็ขับเองนะคะถือว่าเกือบฤดูกาลหนึ่งแล้วที่เพิ่นขับรถเองค่ะพี่น้องคะอุ๋งอิ๋งเข้าใจอุ๋งอิ๋งบ่ได้มีปัญหาอุ๋งอิ๋งเข้าใจแต่นี่ล่ะซุมยุแหย่ซุมอิหยังนี่ล่ะปั่นสนั่นหวั่นไหวไปคอมเมนต์ไปเม้นในไลฟ์สดน้องจนเกิดแบบว่า เอฟ ซี บางส่วนเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็รู้สึกอ่อนไหวเนาะเพิ่นก็แบบว่าพ่อกานต์ชัยทำไมไม่ไปหาลูกสาวพ่อไม่รักน้องแล้วเหรอนู่นนี่นั่นค่ะพี่น้องมันก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งเหตุผลจริงๆคือจั่งเราเบิ่งในคลิปค่ะพี่น้องค่ะความสัมพันธ์ความมักความแพงก็มีคือเก่าแต่ธุระในช่วงชีวิตแต่ละคนก็มีธุระแตกต่างกันไปค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็ได้ไปเห็นโมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นก็มาเม้นให้กำลังแรงใจเม้นแบบว่าดีใจเช่นนะคะคุณทินโน่พ่อกานต์ชัยรักรักหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับก็เหมือนพ่อกับแม่ เอฟ ซี หลายๆคนครับแล้วก็คุณแรบบิทนะคะน้ำตาไหลเลยเห็นพ่อกานต์ชัยกอดลูกสาวหลายวันไม่เจอกันจนดราม่า บัดนี้คนสร้างงาน นี่แหละอุ๋งอิ๋งกอดแบบสนิทใจและอบอุ่น พลังเงียบโคราช เพิ่นคิดฮอดลูกสาวแรงพ่อกานต์ชัย คุณสุภาพจันทร์อน เป็นปลื้มกับพ่อลูกคิดถึงกันหลังจากไปบ้านไปงานบ้านพ่อกานต์ชัยเสร็จแล้วก็กลับมาลูกสาวเบิ่งแล้วมีความสุข คุณ อ่า ทูทู ที ทีทู ทีทู อ้อมกอดที่จริงใจที่สุดพ่อกานต์ชัยรักบริสุทธิ์ใจ พี่น้องสิบ่ฮักบ่แพงจั่งใดว่าแต่แบบว่างานสำคัญของลูกสาวแต่ละงาน พ่อกานต์ชัยนี่เลาก็สิไลฟ์ ไลฟ์รวม เอฟ ซี รวมมาลัย เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็มาให้กำลังแรงใจผ่านพ่อกานต์ชัยหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่ไว้ใจพ่อกานต์ชัยหลายหลาย เพราะแต่ละครั้งที่จะฝากตังค์หรือว่าฝากแบบว่าการแก้บนหรือว่าเป็นรางวัลน้ำใจฝากพ่อกานต์ชัยไม่ใช่น้อยๆทีละสี่ห้าหมื่นก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนั้นขายที่ก็ห้าหมื่นเนาะ อยู่แถวบุรีรัมย์ป๋อมแป๋มก็อยู่กับพ่อที่เพิ่นโอนมาว่าขายที่ได้บนไว้ว่าสิให้น้องห้าหมื่น ก็โอนผ่านพ่อกานต์ชัยทุกๆครั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นเห็นความแบบฮักแพงแบบสนิทใจเพิ่นก็ฝากอีพ่อมาซึ่งในมุมในมุมมองของเอื้อยในมุมมองของป๋อมแป๋มเองนี่ก็มองว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบว่า ที่จะเกิดดราม่าได้จั่งใดแบบว่าก็งงว่ามันไปเกิดได้ยังไง อ๋อ ก็เลยเข้าใจว่ามีคนมาปั่น มีคนมาปลุกปั่น มันก็เลยเกิดช่องว่างในช่วง อ่า อั่น ในช่วงเวลานั้นนั้นค่ะพี่น้องค่ะ แต่ในมุมมองที่เราอยู่ใกล้อยู่ใกล้ชิดป๋อมแป๋มก็เห็นโมเมนต์ที่เป็นปกติก็ไปมาหาสู่คือเก่า แต่ด้วยเหตุผลที่เราเข้าใจว่าอีพ่อขับรถผู้เดียว การไปงานเพิ่นก็ถ่ายคลิป อีพ่อเลาก็ถ่ายได้บ่ดึกคือเก่า เพิ่นก็ถ่ายได้ช่วงอีหล่ามาฮอด ส่งน้องขึ้นร้านแล้วก็นอนยาว แล้วก็ขับรถบางงานก็ออกไปตั้งแต่ตีห้า บางงานก็รอจนเต้ยลาเสร็จแล้วก็ออกไปค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ไปหน้างานไปสแตนด์บายหน้างาน โดยวิถีชีวิตการดำรงชีวิตหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป โมเมนต์ต่างๆมันก็เปลี่ยนไป แต่ก็ถือว่ายังคงมีโมเมนต์น่ารักๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้แยงคือเก่า อย่าไปดราม่าเด้อค่ะพี่น้อง มันไม่ได้มีอะไรเลย ในมุมมองของเราก็คือเก่า แต่นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ฮักกันเหนียวแน่น อย่าไปเชื่อ อย่าไปหลงคารมผู้เพิ่นมาปลุกมาปั่นเด้อพี่น้อง นี่ค่ะฝากไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย